ถ้าคุณเป็น ห้า อาการนี้เสี่ยงเป็นสะบ้าเข่าอักเสบ อาการเจ็บของลูกสะบ้าเข่าเกิดจากลูกสะบ้าเสียดสีกับกระดูกต้นขา มีการเคลื่อนของลูกสะบ้าออกจากกระดูกต้นขาจนเกิดอาการปวด โดยมักจะมีอาการปวดลึกๆ สาเหตุคือมีการทำงานของเข่าซ้ำๆ เช่นวิ่ง กระโดด หรือย่อเข่ามากๆ ติดต่อกันเป็นเวลานาน มีลักษณะเข่าที่บิดเข้าหรือบิดออกมากจนเกินไป มีอุ้งเท้าที่แบนหรือสูงกว่าปกติ รวมไปถึงการทำงานของกล้ามเนื้อรอบข้อเข่าที่ผิดปกติ สังเกตอาการปวดได้ตามนี้ หนึ่ง บวมรอบๆกระดูกสะบ้า สอง ปวดบริเวณเข่าค่อนไปทางด้านใน สาม ปวดมากขึ้นเมื่อขึ้นลงบันไดหรือทางชัน วิ่ง นั่งยองๆ กระโดด หรือลุกขึ้นจากท่านั่งเมื่อนั่งนานๆ สี่ มีเสียงในข้อเข่าเมื่อมีการเคลื่อนไหวของข้อเข่า ห้า รู้สึกเหมือนเข่าล็อกเมื่อทำการเหยียดเข่าสุด
แต่ถ้าหากคุณมีอาการปวดสะบ้าเข่าแต่ไม่อยากกินยา แนะนำผลิตภัณฑ์ mirott นาโนพิ อนุภาคสมุนไพรเซลล์จิ๋วสรรพคุณจากสมุนไพรเจ็ดชนิด ซึมลึกผ่านชั้นผิว ไปแก้ที่อาการอักเสบ ไม่ได้แค่ชา ร้อนเย็นแค่ชั่วคราว
ไม่อยากพลาดเนื้อหาหรือความรู้ดีๆ จิ้มด้านล่างหรือปัดซ้ายได้เลย